Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มา review การ์ดอะไรนะครับผมแต่ว่าจะมาแนะนำวิธีการส่งคูปองเพื่อแลกการ์ด fight Vanguard โอเมก้าแกรนดิออสที่เป็นคูปองจากชุด วี จี ที บี ที สิบห้า ก็จะมีให้ทั้งขีดหนึ่งและขีดสองนั่นเองนะครับผมก็จะมีให้สองสีนั่นเองก็จะมีสีเขียวหรือสีแดงอ่าสีแดงอันนี้กับอันนี้นั่นเอง ก็วิธีการแลกนั้นไม่ยากนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีใบใบหนึ่งที่มันเป็นหน้าตาอย่างนี้จะเขียนวิธีการส่งแบบละเอียดมากๆนะครับผมจริงๆอ่านตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วแต่สำหรับคนที่อ่านแล้วงงหรือว่าไม่มีประสบการณ์นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ละกันว่าทำยังไงถึงจะส่งคูปองแล้วถูกต้องและได้ของรางวัลกลับคืนมานั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยโอเมก้าแกรนดิออสนั้นเนี่ยจะเป็นคูปองพิเศษที่แถมใน บี ที สิบห้า ซึ่งต้องใช้สองใบนะครับผมต้องใช้ส่วนที่หนึ่ง สองอันถึงจะแลกได้นั่นเองคือมันจะมีสองส่วนที่ต้องใช้จะมีส่วนที่หนึ่งที่มีหน้าตาแกรนดิออสอยู่นะครับผมกับส่วนที่สองก็คือส่วนที่คุณจะต้องเขียนชื่อลงไปนั่นเองเขียนชื่อที่อยู่นามสกุลนะครับผมก็ให้อ่าเป็นการยืนยันว่าอ่าเราคือคือใครที่จะเอาการ์ดไปนะเขาจะได้เก็บข้อมูลไปนะครับผมแล้วก็จะได้ตามมาตีที่เราบ้านเราถูกเอ้ยไม่ใช่นะครับผมอ่าอย่างเนี้ยถ้าเกิดเรามีส่วนที่หนึ่ง สองใบอ่าส่วนที่สองก็หนึ่งอันหรือจะสองอันก็ได้นะครับผมก็จะแลกแกรนดิออสได้หนึ่งใบแล้วแน่ๆนี่คือที่ต้องมีไว้ก่อนนะครับผมจากนั้นก็เขียนชื่อต่างๆชื่อชื่อเล่นนามสกุลลงมานี่ให้ครบถ้วนนะครับผมเพื่อที่เป็นข้อมูลให้ทีมทีมงานเนี่ยส่งการ์ดขึ้นมาให้ได้อ่านี่คือส่วนสำคัญส่วนที่สองอย่างที่หนึ่งก็คือต้องมีอันนี้สองใบซึ่งแน่นอนว่าต้องไปเปิดสองกล่องถึงจะได้นะเพราะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยเวลาเราซื้อมาหนึ่งกล่องใช่ไหมผมมันจะให้มาแค่อันเดียวดังนั้นอยากจะได้สองอันต้องซื้อมาสองกล่องนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดอยากจะเก็บครบสี่ใบก็ต้องซื้อแปดกล่องพูดง่ายๆเพราะหนึ่งกล่องให้สองอันนั่นเองคูปองนั้นจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับผมจะเป็นสีเขียวสองอันก็ได้หรือว่าจะเป็นเขียวหนึ่งแดงหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นแดงทั้งคู่ก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นส่วนที่หนึ่งเหมือนกันหมดเขาทำสีแยกไว้เพื่อให้เข้าใจว่ามันมาจาก บี ที ไหนเท่านั้นเองอ่าอ่าสมมุติว่าอย่างวันเนี้ยพี่ชินจะส่งไปแลกนะครับผมสองใบไอ้อยากจะได้สองใบมากเลยก็อ่ะอันนี้สองอัน อันนี้สองอันอย่างเงี้ยคือแลกได้สี่อันแน่นอนไอ้แลกได้สองใบแน่นอนนะครับผมใช้สี่อันแลกได้สองอันนั่นเองแลกได้สองใบทีนี้ก็ เรามาถึงเรื่องของการเตรียมจดหมายดีกว่า อันนี้คือเดี๋ยวต้องส่งให้เขานะครับผม ตอนนี้อย่าลืมเขียนนะ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมซองจดหมายสองซองนะครับผม ก็จะมีอ่า ซองที่หนึ่งนะครับผม เป็นซองที่จะต้องส่งให้เขานั่นเอง กับซองที่สองคือซองที่เขาจะต้องส่งกลับมาให้เรานะครับผม โดยดูทีละอย่างกันก่อนอ่ะ ซองที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นซองที่เราจะต้องส่งไปให้เขานั่นเอง ดังนั้นผู้ส่งจะต้องเป็นบ้านชื่อที่อยู่ของเรานะครับผมต้องอยู่ตรงนี้ แล้วว่าเราเป็นใครส่งมาจากไหนเขียนตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นที่อยู่ของบริษัท ซึ่งจริงๆแล้วมีให้ดูในนี้อยู่แล้วนะครับผมจะมีเขียนอยู่ว่าที่อยู่บริษัทคืออะไรก็ลอกตามลงไปได้เลยนั่นเองอ่า และอันที่สองอันนี้เนี่ยจะเป็นให้บริษัทส่งคืนมาให้เรานะครับผมนี่นี่คือเขียนชื่อบริษัทซะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเขียนบ้านที่อยู่เรานั่นเอง ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเตรียมมาสองซองแล้วก็เขียนสลับกันนั่นเอง ก็อันนี้คือบริษัทจะส่งกลับมาให้ อันนี้เป็นที่อยู่บ้านเรานั่นเองนะครับผมอ่าจากนั้นก็เตรียมคูปองมาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าจากนั้นก่อนอื่นเลยอย่างที่หนึ่งไอ้อันที่จะให้บริษัทส่งกลับให้เราเนี่ยเราต้องติดสแตมป์ก่อน ต้องไปซื้อสแตมป์ที่ไปรษณีย์นะครับผม หรือว่าจะเป็นสแตมป์จากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ถ้าเกิดเขามีอยู่ ก็สแตมป์ในนี้ระบุเขียนไว้ว่าใช้ สาม บาทนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครส่งแลกทีละเยอะๆ อยากจะเอาชัวร์จะแปะสัก ห้า บาทก็ไม่มีใครว่านะครับ อ่า ก็แปะไปใช้กาวติดลงไปนะ ไม่ใช่สแตมป์เซเว่นนะ ต้องเป็นสแตมป์จากไปรษณีย์นะครับผม สแตมป์ไปรษณียากรเท่านั้นเอง แปะไป ก็จะ สาม บาท ห้า บาทไงก็แล้วแต่นั่นเอง อ่า จากนั้นนะครับผมก็พับซองนี้ที่ติดสแตมป์แล้วนะ พับนะครับผม รวมถึงเอาคูปองพวกนี้นะครับผมวางไว้ด้วยกัน อ่า อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปิดผนึกซองนะ ไม่ต้องทากาวหรือติดแม็กนะครับผม ให้มันเปิดได้นะครับผม ให้มันเปิดได้ อ่า เพราะเดี๋ยวเขาจะเอาซองเนี่ยส่งการ์ดขึ้นมาให้เรานั่นเอง อันนี้คือห้ามไปปิดมันนะครับผม จากนั้นก็อันนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องใส่ อ่า จากนั้นนี่คือซองที่เราจะส่งให้นะครับผม อันนี้คือเราต้องเขียนบนมุมซองได้ว่าเราจะแลกรับการ์ด promo อ่าแลกรับการ์ด promo การ์ด fight Vanguard นั่นเอง ตัวนี้ระบุไว้ด้วย อ่า เขาจะได้รู้และเข้าใจง่ายนั่นเองนะครับผมนำทั้งหมดเนี่ย ใส่ลงไปในซองนี้นะครับผม อ่า อันนี้คูปองใส่ลงไปแล้ว อันนี้ซองครับผมใส่เข้าไป อย่าลืมติดสแตมป์นะซองนี้นะครับผม อ่า ใส่เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ปิดผนึกจะทากาวนะครับผม จะทากาวจะยิงแม็กยังไงก็ได้แล้วแต่ให้มันเรียบร้อยนั่นเอง จากนั้นก็เอาไอ้เนี่ยไปส่งที่ทำการไปรษณีย์นะครับผมสำหรับคนที่ไปส่งที่ไปรษณีย์เนี่ย อันนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้ถึงฝ่ายตรงข้ามเร็ว อยากให้ถึงบริษัทเร็ว ก็ส่ง อี เอ็ม เอส ไปเลยนะครับผมไม่ต้องติดสแตมป์พวกส่งแบบ อี เอ็ม เอส เนี่ยไม่ต้องติดสแตมป์นะครับผม เอาอันนี้ส่งมาได้เลย หรือถ้าเกิดไม่รีบนะครับผม ส่งแบบลงทะเบียนก็ได้ อ่า ก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆไปถึงนั่นเองอาจจะช้าหน่อยแต่ อี เอ็ม เอส จะเร็วกว่า แต่ค่าใช้จ่ายก็จะต่างกัน อ่า ถ้าเกิดส่งแบบลงทะเบียนก็คือส่งแบบช้านั่นเองนะครับผม ค่าใช้จ่ายจะถูก แต่ถ้าเกิดส่งแบบ อี เอ็ม เอส ก็จะเร็วหน่อย แต่ค่าใช้จ่ายก็จะแพงขึ้น ขึ้นอยู่ว่าจะส่งแบบไหน แต่ถ้าเกิดอยากจะติดสแตมป์แล้วไปหย่อนตามตู้ปอนอก็ไม่ว่านะครับผม แต่ไม่ค่อยแนะนำ มันช้าและเสียเวลามาก คิดว่าเอาเนี่ยไปตามที่ทำงานไปรษณีย์แล้วก็ส่งดีกว่า บอกว่าส่งมาลงทะเบียนครับ หรือว่าส่งแบบ อี เอ็ม เอส ก็ได้ ไม่ต้องติดสแตมป์นะครับผม หรือถ้าเกิดเป็นพวกบริการรับส่ง จดหมายตามห้างต่างๆ ก็ใช้การได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นค่าใช้จ่ายจะแพงมาก แนะนำว่าที่ทำการไปรษณีย์ที่สุดนั่นเอง พอเราส่งนี้ไปปุ๊บเราก็จะได้รับของรางวัลเป็นโอเมก้าแกนดิออสส่งคืนมานั่นเองครับผมเพราะว่าเขาจะเขาพอถึงพอทีมงานเขาได้เขาจะแกะอันนี้ก่อน แล้วเขาก็จะเอาการ์ดคูปองที่เราได้เนี่ยอ่ามาดูว่าอ่าเราแลกกี่ใบนะครับผมอ่าอ่าคือชุบๆอ่าเขาก็จะเอาคูปองมาให้ดูก่อนแกะมาดูก่อนอ่าไอคนนี้นะแลกสี่ใบนะแลกแลกใส่มาสี่อันแลกได้สองอันนะเขาก็จะเอาแกนดิออสสองใบเนี่ยใส่อันนี้นะครับผมแล้วก็ส่งไปรษณีย์คืนกลับมาให้เรานั่นเองแล้วก็รอรับของอย่างเดียวไม่ยากเลยแน่นอนว่าจะใส่ไปทีละเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมจะแลกทีละแปดใบเลยก็ได้นะใช้แค่สองซองเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่ากันจะแลกแปดใบก็ใส่ไปสิบหกคูปองอะไรเงี้ยจะแลกเยอะแลกน้อยแค่ไหนก็ได้นะครับส่งไปทีเดียวเลยเพียงแต่ว่าต้องดูเรื่องน้ำหนักด้วยถ้าน้ำหนักเยอะส่งเยอะก็ควรจะต้องเพิ่มมูลค่าสแตมป์เดี๋ยวมันไม่พอนะครับผมก็นี่จะเป็นวิธีการส่งอ่าคูปองให้ให้ไปทางทีมงานเพื่อจะเขาจะเอาไอ้การ์ดโอเมก้าแกนดิออสส่งคืนกลับมาให้เรานั่นเองไม่ยากนะครับผมกระบวนการทั้งหมดเนี่ยคิดว่าน่าใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เพราะเขาเขียนไว้อยู่นะครับผมว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นั่นเองก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะส่งคืนมาเร็วแค่ไหนบางทีก็สามสัปดาห์ถึงจะได้ก็มีเพราะว่าอย่าอย่าอย่าไปเอ้ยทำไมทีมงานทำช้านะครับผมคือบางทีเนี่ยส่งไปเป็นพันคนน่ะกว่าเขาจะนั่งแพ็คกับเขาจะนั่งแยกเนี่ยก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับผมต้องเขาต้องตรวจสอบความถูกต้องด้วยดังนั้นก็ถ้ายังไงแนะนำว่ารีบส่งก่อนจะดีกว่าจะได้ได้เร็วนะครับผมเพราะคิดต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันสำหรับวันนี้วิชินกับการแนะนำคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมส่งคูปองไปแลกกันล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย